ตอนนี้นะคะตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบสอง สัปดาห์แล้วค่ะ น้ำหนักลูกอยู่ที่ สี่ร้อย กรัมนะคะ ถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์ไหม จะเป็นอันตรายไหม ถ้ามีลูกน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ต้องดูแลตัวเองยังไง แล้วก็ทานอาหารบำรุงอย่างไรบ้างนะคะ ก็ถ้าหากสมมติว่าคุณแม่นะคะที่มีโอกาสได้ฝากครรภ์แล้วก็ได้รับการอัลตราซาวด์เนี่ย เราจะรู้น้ำหนักเด็กนะคะ ซึ่งน้ำหนักเด็กส่วนใหญ่หมอก็จะเริ่มบอกตอนอายุครรภ์ประมาณสัก ห้า เดือน ก็คือ ยี่สิบ วีคขึ้นไปเนี่ย ถ้ามาฝากครรภ์ก็จะอัลตราซาวด์แล้วก็แจ้งน้ำหนักเนาะทีนี้วิธีที่เราจะดูว่าน้ำหนักลูกของเรานะวันที่อัลตราซาวด์เนี่ยมันปกติหรือไม่นะคะ ให้เราดูที่อายุครรภ์วันนี้ที่เราซาวเนี่ยคืออายุครรภ์เท่าไหร่ แล้วน้ำหนักตัวที่ได้ในวันนี้นะคะ เป็นน้ำหนักกี่กรัม ถามว่า แล้วน้ำหนักเนี่ยมาตรฐานของแต่ละอายุครรภ์เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ หมอมีคลิปนะคะอยู่ใน YouTube นะคะ ก็คือ search ได้เลยว่าน้ำหนักเด็กทารกในครรภ์นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่า ดรนุ่นเนี่ย D R N O O N นะคะ search เข้าไปจะมีคลิปคลิปหนึ่งซึ่งหมอลงน้ำหนักมาตรฐานของเด็กไว้นะคะ เด็กในครรภ์ตั้งแต่อายุครรภ์ประมาณสัก สิบแปด week ถึง สี่สิบสอง week นะคะ จะเป็นตารางเลย ในตารางนี้จะมีอยู่ สาม ช่อง ช่องกลางคือช่องค่ากลางนะคะ เด็กส่วนใหญ่จะมีน้ำหนักอยู่ตรงกลางๆนี่แหละ แล้วก็จะมีช่องหนึ่งที่เป็นช่องเยอะนะคะ ช่องเยอะก็คือถ้าเลยคือน้ำหนักสูงสุดที่เป็นได้ ถ้ามากกว่านั้นคือเด็กตัวโตเกินเกณฑ์นะคะกับช่องที่อยู่ฝั่งด้านน้อยเนี่ยคือน้ำหนักน้อยที่สุดที่สามารถเป็นได้ ถ้าน้อยกว่านั้นคือน้อยกว่าเกณฑ์ เพราะฉะนั้นถ้าน้ำหนักที่เราวัดได้จากอัลตราซาวด์ในอายุครรภ์นั้นๆนะคะ อยู่ในช่วงระหว่างกลางๆ คือไม่น้อยเกิน ไม่น้อยเกินและไม่มากเกินเนี่ยถือว่าเป็นน้ำหนักมาตรฐานทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องได้เท่าไหร่ เพราะว่ามันมีแกปนะคะ อย่างเช่น คือเอาจริงๆหมอจำตัวเลขแบบตรงๆไม่ได้นะคะ ในตารางนี้เพราะว่าเวลาที่หมอซาวหมอก็จะเทียบจากตารางนั่นแหละค่ะ หมอก็ไม่ได้มาจำนะคะ แต่อายุครรภ์อย่างเช่น สมมติว่าประมาณที่ ยี่สิบสอง วีคนะคะ เด็กก็คือสามารถหนักได้ตั้งแต่อาจจะสัก สามร้อย ขีด เอ่อ ประมาณสัก สาม ขีดจนถึง ห้า ขีดอะไรประมาณนี้ คือมันจะเป็นค่าแบบกว้างๆ เพราะฉะนั้นค่าที่เราได้คือเอาไปเทียบในตารางเป็นหลักนะคะ เราจะได้รู้ว่าน้ำหนักลูกของเราเนี่ยคือตามเกณฑ์หรือไม่ตามเกณฑ์ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณแม่ท่านไหนนะคะกำลังมีความต้องการอยากจะรู้ว่าแล้วเราจะทำยังไงอ่ะคือเราอยากจะให้ลูกตัวโตนะคะ เราอยากจะบำรุงน้อง เอาอย่างนี้แล้วกัน เราอยากจะบำรุงน้อง ไม่อยากให้น้องน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ วิธีการก็คือว่าอาหารที่เรารับประทานค่ะ อาหารกลุ่มที่จะสามารถดูแลเรียกว่าบำรุงเด็กได้ดีที่สุดก็คืออาหารกลุ่มโปรตีนนะคะ โปรตีนก็คือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดแห้งแล้วก็รวมทั้งธัญพืชนะคะ ไข่ปลาเต้าหู้นมได้หมดนะคะไม่ได้ฟิกซ์ว่าจะต้องกินอะไรนะคะ แต่เอาเป็นว่ากินหลากหลาย พยายามกินหลากหลาย แล้วก็กินแบบวนๆนะคะ เพราะว่าการกินอาหารที่ดีที่สุดคือการกินหลากหลาย เราจะได้อาหารที่ครบนะคะ แล้วก็กินในปริมาณเท่าไหร่ กินในปริมาณที่เรากินแล้วอิ่ม หมอพูดอยู่เสมอนะคะว่าจริงๆแล้วคนท้องเนี่ยเราต้องการพลังงานเพิ่มขึ้นจากตอนที่เราไม่ได้ท้องแค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะน้อยมากๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะคะไม่จำเป็นต้องไปกินเพิ่มเป็นสองเท่าสามเท่ากินให้เราอิ่มได้นะก็คือพอแล้วเลี้ยงเราได้เลี้ยงลูกได้นะคะเด็กไม่ต้องโตเกินไปค่ะเด็กโตตามเกณฑ์ดีอยู่แล้วเพราะว่าเด็กที่โตเกินไปเนี่ยแน่นอนว่ามีปัญหาคลอดยากนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่แม่นะคะเป็นเบาหวานแฝงหรืออาจจะเป็นเบาหวานในช่วงของการตั้งครรภ์ก็เลยมีปัญหาทำให้เด็กตัวโตกว่าเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นเด็กตัวใหญ่ไม่ใช่บอกว่าดีนะคะเด็กที่ดีคือเด็กที่โตตามเกณฑ์ไม่มากกว่าเกณฑ์และไม่น้อยกว่าเกณฑ์นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นแบบสรุปคร่าวๆง่ายๆนะคะเพื่อที่คุณแม่จะได้ไปปฏิบัติตามง่ายๆเนาะแต่ถ้าหากว่าอยากจะฟังแบบยาวๆเลยว่าเราจะต้องกินยังไงเพื่อดูแลลูกในช่วงของการตั้งครรภ์เนี่ยใน YouTube ของหมอจะมีคลิปนะคะเรื่องของโภชนาการในช่วงของการตั้งครรภ์อันนี้คือพูดยาวมากประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะถ้ามีเวลาก็ลองไปฟังได้ค่ะมีคลิปที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของอาหารในช่วงของการตั้งครรภ์หลายๆคลิปเลยแล้วเชื่อว่ามีประโยชน์ด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะแล้วก็ไปฟังย้อนหลังกันทาง YouTube ด้วยนะคะ